น้องส้มจี๊ดเรา Civic F E แต่งหน้าทาปากหน่อย แล้วก็วันนี้ครับถึงรอบที่เราจะต้องเปลี่ยนยาง เปลี่ยนยางอย่างเดียวก็กระไรอยู่ ก็ต้องมาโดนล้อชุดใหม่กันด้วย เป็น Forged ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนๆนะ Maira Forged การผลิตที่ดีที่สุดของล้อแม็กในราคาที่ไม่ข้าม ห้าหมื่น บาทนะครับ และมีของติดตั้งได้ทันทีไม่ต้องรอ ส่วนยางยอดขายอันดับหนึ่ง Bridgestone Adrenalin อาร์ อี ศูนย์ สี่ ครับ ยางสปอร์ตสมรรถนะสูงที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งที่ได้รับความนิยมมากๆ ยางมันคุณภาพดีมากๆ เกาะถนนดีมาก เปลี่ยนเลนมั่นใจ เข้าโค้งมั่นใจ แล้วก็เป็นยางสปอร์ตที่ไม่ได้กลัวน้ำอะไรขนาดนั้น ดีไซน์ก็สวย ครบถ้วนสุดๆ รุ่นหนึ่งและ เพื่อนๆ อยากจะแต่งแบบสเต็ปหล่อสเต็ปแรงที่นี่ก็จัดให้ได้จบๆสำหรับสาย Civic ครับ ที่นี่เนี่ยเป็นอันดับต้นๆที่แต่ง Civic มาอย่างยาวนานและยังแต่งอยู่เสมอ ไม่ว่าจะงบประมาณย่อมเยาหรือจะงบประมาณบานปลายที่นี่จัดให้ได้หมดครบทุกงบประมาณครับผม ปล่อยน้อนไว้สนานนะครับ ได้เวลาแต่งน้องได้ดีกว่า เดี๋ยวจะน้อยใจนะฮะนี่น้องส้มจี๊ดเรา Civic F E Lava Orange นะครับยังอยู่นะ ยังอยู่ดี คันนี้ก็ใช้มา หลายหมื่นแล้ว แต่งหน้าทาปากหน่อย แล้วก็วันนี้ครับถึงรอบที่เราจะต้องเปลี่ยนยางนะครับ เปลี่ยนยางอย่างเดียวก็กระไรอยู่ ก็ต้องมาโดนล้อชุดใหม่กันด้วย เพราะว่าล้อชุดเดิมนะฮะอย่าง ที ซี หนึ่ง ห้า เอ็กซ์ ก็ใส่มาสักระยะแล้ว เพื่อนๆที่สนใจนะ ล้อตัวนี้ก็ถือว่าเป็นล้อลายอมตะในรอบหลายๆ ปีหลังมาก็น่าจะเป็นดีไซน์ที่ติดตั้งออกไปใน Honda Civic เนี่ยเยอะมากๆ สีแล้วก็สเปคพิเศษของทางร้าน Racespec เรานะครับมูลค่า สองหมื่นแปดพัน ล้อ Four Cornering รีดเบา แต่ตอนนี้ก็ได้เวลาเนาะเพราะว่ามีล้อ Forged มาลงใหม่เป็น Forged ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนๆนะกับนี่เลยค่าย Maira Forged ซึ่งเขามี สี่ ดีไซน์ที่เข้ามานะครับพี่ดิมจัดมา สี่ ชุดไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกัน ซึ่งเราจะเลือกหนึ่งดีไซน์ติดตั้งในรถของเรา บอกเลยแต่ละลายเนี่ยสวยมากนี่ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้นะฮะ เอ็ม อาร์ วัน นะครับ เอ็ม อาร์ ทู ตัวนี้ เอ็ม อาร์ ทรี แล้วก็ตัวนี้ เอ็ม อาร์ โฟร์ นะครับ ซึ่งหล่อทุกลายคนละสไตล์เลยนะฮะใครอยากจะให้ติดตั้งชุดไหนครับคอมเมนต์มาแล้วเราขออนุญาตเดี๋ยวเลือกอีกทีหนึ่งล้อตัวนี้นะฮะสามารถสั่งตัดได้ทุกสเปคด้วยนะ เพราะว่าเป็นความที่เป็นล้อ forged ร้อยเปอร์เซ็นต์การวิธีการผลิตชั้นสูงจะได้ความแข็งแรงที่เหนือกว่าล้อทั่วไปเนี่ยประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้น้ำหนักที่เบามากๆนะฮะ balance ล้อก็ดีมากๆ แล้วก็ค่าย Maira Forged นะครับมีการรับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับรับประกันสีหนึ่งปีเฮ้ยตัดสินใจยากมากเลยอ่ะเดี๋ยวติดตามชม เลือกลายไหนขอคิดแป๊บส่วนยางรอบนี้ฮะเรามาติดตั้งยางยอดขายอันดับหนึ่งสำหรับรถแบบ segment กลางๆกันกับ Bridgestone Adrenalin อาร์ อี ศูนย์ สี่ ครับ ยางสปอร์ตสมรรถนะสูงที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งที่ได้รับความนิยมมาก ๆ ในคลาส Honda Civic นะครับด้วยความที่หน้าตาเขาค่อนข้างดีอยู่แล้ว แก้มยางสวย แบรนด์ระดับท็อป และประสิทธิภาพการขับขี่ยอดเยี่ยมนะจะยอดเยี่ยมแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันอีกที ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ต้องพูดอะไรมาก อาร์ อี ศูนย์ สี่ ก็เป็นยางที่เป็นขวัญใจวัยรุ่นนะพูดง่ายๆนะครับครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นหน้าตา ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะการขับขี่ และราคาที่ไม่ได้สูงจนเกินไป เดี๋ยวพี่ดรีมจะติดตั้ง Bridgestone Adrenalin อาร์ อี ศูนย์ สี่ กับล้อตัวไหน ติดตามกันต่อครับ
Everything you took from me. Keep up, I'm too fast, I'm too fast. Push my foot up on that pedal, then I'm gone. Keep up on my
A few moments later.
เลือกอยู่หลายวัน สรุปก็จบเป็นตัวนี้ Maira Force นะครับ เอ็ม อาร์ โฟร์ ก็สาเหตุที่เลือกลายนี้เนาะจริงๆใจก็อยากได้เป็นลักษณะก้านก้านวายแหละ ซึ่งก็ลังเลกับ เอ็ม อาร์ วัน แต่ เอ็ม อาร์ วัน เนี่ยให้เพื่อนๆมาจับจองดีกว่า เพราะว่าดีไซน์น่าน่าจะขายดีอยู่แล้ว ก็เลยขอเป็นดีไซน์เนี้ยไม่น่าจะซ้ำใครเป็นดีไซน์ใหม่ นี่ ซึ่งล้อเขาก็จะมีการ ซี เอ็น ซี นะฮะตรงขอบแล้วก็ตรงฝานะครับ อ่ะด้วยความเป็นล้อ forged แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องความแข็งแรง นี่คือล้อที่แข็งแรงที่สุดนะครับ และ balance ดีที่สุด เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากดีไซน์ที่สวยงามแล้ว คุณจะได้สมรรถนะการขับขี่ที่ดีที่สุดกับล้อ forged อย่าง Maira Forged แน่นอน ติดตั้งกับยาง Bridgestone Adrenalin อาร์ อี ศูนย์ สี่ ยางคุณภาพระดับท็อปที่เรียกได้ว่าพิกัดเนี้ยถือว่าเป็นยางที่นิยมที่สุดนะเพราะว่าราคาไม่ได้เกินเอื้อม และดีไซน์ยางเขาก็สวย สมรรถนะการขับขี่ก็ยอดเยี่ยม เดี๋ยวติดตั้งมาแล้วเรามาว่ากันต่อสำหรับโปรเจกต์การเสริมหล่อให้เจ้า Civic fe ในสเต็ปที่เราไม่ได้ตกแต่งไม่ให้เพื่อนๆชมกันมานานนะครับอ่ะเดี๋ยวติดตามชมกันต่อเพื่อน
Everything you took from me. Keep up, I'm too fast, I'm too fast. Push my foot up on that pedal, then I'm gone. Keep up on my track, on my track, boy, I got to keep my numbers going strong.
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ ที่จะพามาชมความหล่อของเจ้า Civic เอฟ อี นะครับรถบ้านเรซสเป็คครับ ซึ่งรถคันนี้นะ ทุกวันนี้ก็เป็นสเต็ปใช้งานนะเพราะพี่ดิมก็มีถอดของแต่งออกไปหลายอย่าง เพราะว่ารถคันนี้เราก็เน้นแบบให้ที่บ้านใช้ด้วยให้ครอบครัวใช้ด้วยนะครับ สิ่งที่ถอดออกไปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเบรก endless monoblock เนาะไปตอนนี้เราก็ติดตั้งเป็นเบรก Cadillac ซี ที เอส วี แล้วก็เบาะนะครับเบาะ Recaro เราก็ถอดออกไปแล้วเพราะว่าที่บ้านบอกว่านั่งไม่สบาย ใครที่สนใจเบาะซิ่งอย่างเบาะ Recaro จริงๆก็ยังติดต่อได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ Recaro ก็มีรุ่นใหม่นะที่ราคาแบบถือว่ากำลังสวยนะนะครับ เพราะว่ารวมรางนะครับ Recaro ตรงรุ่นเนี่ยก็แสนเศษๆเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเฮ้ยเป็นอะไรที่น่าสนใจ มากๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็รุ่น เอส อาร์ ซี สำหรับเบาะ Recaro รุ่นใหม่นะครับปี สองพันยี่สิบสี่เนี่ยช่วงนี้เราก็ติดตั้งไปหลายคันเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็สอบถามได้เนาะตอนนี้ก็มีสต็อกอยู่บ้างนะครับ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามาว่ากันในของแต่งที่ตอนนี้ติดตั้งอยู่ในรถคันนี้เคาะราคารวมแล้วคันนี้ก็เบ็ดเสร็จเนาะเอาของที่ยังอยู่ในรถตอนนี้ก็ประมาณสัก สี่แสนกว่าๆถึงประมาณห้าแสนนะครับอ่าถือว่าเป็น step <laughs> กำลังดีไหมถือว่ากำลังดีไหมนะครับ เลือกตัดแล้วกันนะครับว่าถ้าเพื่อนๆคิดว่าเฮ้ยโอ้อันนี้มันแพงไปอ่ะนะครับ เราก็สามารถเลือกตัดเลือกเอาออกได้นะครับ ต้องบอกงี้ Civic เนี่ยถือว่าเป็นรถที่เราเนี่ยทำออกไปแล้วก็แต่งออกไปเยอะมากๆ ตั้งแต่ generation ที่แล้วถึง generation นี้นะครับก็ยังต่อเนื่องอยู่สินค้าที่เกี่ยวกับ Civic เรามีครบมากๆ มีเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นนะครับนอกเหนือจากสินค้าที่ครบแล้วครับ เรามีมาตรฐาน เรามีความชำนาญในการทำรถรุ่นนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับเลี้ยวเข้ามาครับโปรโมชั่นอย่างเพียบนะครับเพียบคลิปนี้นะครับ ไฮไลท์เราอยู่ที่ล้อชุดใหม่แล้วก็ยางชุดใหม่ ซึ่งเราเปลี่ยนยางมาชุดนี้เป็นชุดที่สามแล้วนะครับ และชุดนี้นะครับเป็นยางชุดที่พี่ดิมอยากจะใส่มานานแล้ว ปกติเป็นยางที่ขายดีที่สุดของทางร้านอยู่แล้วสำหรับ Honda Civic หรือพิกัดแบบรถ C segment เนาะซึ่งเป็นยางที่ได้รับความนิยมที่สุดอยู่แล้ว เราคิดว่าเฮ้ยในเมื่อมันนิยมที่สุดอยู่แล้ว แล้วก็ ขายดีอยู่แล้วก็คงไม่ต้องใส่โปรโมทหรอกมั้งนะครับ แต่รอบนี้ก็ถือโอกาสสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นยางที่เราไม่เคยติดตั้งลงไปในรถของเราเนาะอ่าแต่รอบนี้ก็เลยได้โอกาสครับผมกับ Bridgestone Adrenalin อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สี่ ครับนี่ยางที่ใครก็รู้จักใครก็ไว้วางใจนะฮะโดยเฉพาะวัยรุ่นสายซิ่ง เพราะยางของเขาเนี่ยหน้าตาดีนะฮะดีไซน์สวย แก้มยางสวย โครงสร้างดี
มันไม่ต้องพูดเยอะนะครับ ยางมันคุณภาพดีมากๆ เป็นยางสปอร์ตที่เกาะถนนดีมาก เปลี่ยนเลนมั่นใจ เข้าโค้งมั่นใจ แล้วก็เป็นยางสปอร์ตที่ไม่ได้กลัวน้ำอะไรขนาดนั้น ดีไซน์ก็สวย คือมันไม่ต้องอวยเยอะอะสำหรับ อาร์ อี ศูนย์สี่ อะวัยรุ่นรู้จักอยู่แล้ว จริงๆมันฮิตมาหลายปีแล้วแหละ เพราะฉะนั้นคือพี่ดิมย้ำอีกครั้งครับ ถ้าใครคิดว่าเฮ้ยงบประมาณยางสี่เส้นอะสองหมื่นเศษๆอะจ่ายไหวนะต้องโดนนะครับ ยางมันต้องโดนยางมันโคตรดีนะครับ เป็นยางสปอร์ตที่ครบถ้วนสุดๆ รุ่นหนึ่งแล้วนะครับ ในคลาสนี้บอกเลย
มันไม่มีเหตุผลอะไรที่เพื่อนๆจะปฏิเสธยางตัวนี้เลยนะครับอ่าส่วนล้อเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน
มาครับเพื่อนๆมาชมความหล่อของล้อชุดใหม่ที่ดิมติดตั้งลงไปในเจ้าส้มราวาของพี่อิมนะครับนั่นก็คือล้อนี่เลย Maira Forged เป็นล้อ forged แบรนด์ใหม่นะครับที่เป็นล้อสั่งตัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป็นแบรนด์ล้อ forged แรกๆที่ผลิตออกมาแล้ว นำมาสต็อกให้ใครที่เป็นสายใจร้อนได้จับจองได้ทันที เพราะปกติแล้วล้อ forged custom ล้อ forged สั่งตัด เราจะต้องทำการมัดจำนะครับเพื่อที่จะขึ้นแบบแล้วก็สั่งตัดนะใช้เวลาประมาณสักเดือนกว่าๆถึง สอง เดือนด้วยกัน ในกรรมวิธีการผลิตที่ดีที่สุดของล้อแม็กในราคาที่ไม่ข้าม ห้าหมื่น บาทนะครับและมีของติดตั้งได้ทันทีไม่ต้องรอนี่เลยครับสำหรับดีไซน์ตัวนี้ก็เป็นดีไซน์ที่ไม่ได้ซ้ำใครในตลาดเลยตอนแรกนะครับพี่ดิมเนี่ยดูอยู่ประมาณสี่รายด้วยกันนะครับสุดท้ายนะครับผลโหวตจาก เอฟ ซี นะครับมาคอมเมนต์กันก็จบมาเป็นลายนี้ครับล้อของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะก้านแบบเขากวาง แล้วก็มีการเจาะทะลุตรงก้าน แล้วก็มี step ตรงขอบดูสวยงามลงตัวมากๆครับแล้วก็ฝาครับจะเป็นลักษณะ ซี เอ็น ซี ราคาจับต้องง่ายมากๆนะครับเพราะว่าปกติแล้ว forged เราต้องจ่ายกันเกือบแสนนะครับและดีไซน์งานสีถือว่าชอบเลยนะซึ่งแบรนด์ Maira Forged ครับขนาด สิบแปด นิ้วครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทโอ้ ราคาดีมากนะฮะและการรับประกันของล้อของเขาเนี่ยนะครับรับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับคุณขับไปเนี่ยถ้าไม่ได้ประสบอุบัติเหตุนะครับไม่ได้ไปรถชนมาตกหลุมล้อแคลกแตกร้าวเปลี่ยนวงใหม่ทุกกรณีสีเนี่ยรับประกันหนึ่งปีด้วยกันนะครับผมยิ่งรัดกับยางสปอร์ตสมรรถนะสูงอย่าง Bridgestone Adrenalin อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับยางสปอร์ตขวัญใจวัยรุ่นที่เรียกได้ว่าเป็นยางอันดับหนึ่งที่กลุ่ม C segment เลือกใช้ยิ่งสวยลงตัวอะดูแกล้มยาง Bridgestone อาร์ อี ศูนย์สี่ รัดกับ Maira Forged ตั้งล้อให้ดูนะครับปึ๊บ โอ้โหเป็นไงฮะ แก้มของเขาเนี่ยนะครับไม่ได้ slope และก็ไม่ได้อิ่มจนเกินไปแก้มสปอร์ตตั้งสวยนะฮะล้อกว้าง แปดจุดห้า นิ้วรัดกับยาง สอง สาม ห้า สี่ สี่จุดแปด ออกมาไม่บางจนเกินไปและไม่หนาจนเกินไป ได้ fitment ที่ลงตัวสุดๆนะครับนะฮะโดยเฉพาะการจัดทรงด้วยโช้คสับเกลียว อาร์ เอส อาร์ Base I โดยทีมงาน Racespec Setting ออกมาให้รถคันนี้เนี่ยขับ smooth ขับเนียนยิ่งขึ้นแน่นอนนะครับซึ่งโช้ค อาร์ เอส อาร์ Base I ก็ถือว่าเป็น top สุดในคลาสของ Civic อยู่แล้ว ถือว่าเป็นโช้คที่ดีที่สุดครับในรถญี่ปุ่น วัสดุพรีเมียม แล้วก็โช้คเขาเนี่ย handmade ทุกชุด number one in Japan นะครับ Body Part ดีกว่าอ่ะคันนี้ติดตั้งแบบ clean clean เนาะนะพี่ดิมเกรดเปลี่ยนกันชนเป็น Type R เอฟ แอล ห้า นะครับ มูลค่ากันชนหน้าก็ สองหมื่น เศษเศษกันชนหลังก็อีก สองหมื่น เศษเศษพร้อมชุดท่อนะครับอ่ะมาดูชุดท่อ คันนี้ติดตั้งเป็นชุดท่อ Pro Dagger Full Set ปลายไทเทออก สาม นี่ฮะ ท่อ Pro Dagger นะครับพี่ดิมชื่นชอบในชิ้นงานไทเทเนียมของเขา มันจะมีความจะด้านก็ไม่ด้าน จะเงาก็ไม่เงา มันจะแบบ สีเขาจะเป็นเอกลักษณ์มากสำหรับค่าย Pro Decker เราก็เลยชื่นชอบ แล้วก็คันนี้ก็เลือกติดตั้งเป็นท่อจากค่าย Pro Decker ครับสวยงามมากๆนะครับ จริงๆ ท่อเนี่ยสามารถ custom ได้หลายรูปแบบหลายทรงเลย เสียงนุ่มๆ แน่นๆ เพราะๆทาง ducktail หลัง พี่ดรีมก็จะใช้เป็นทรง อาร์ เอส หรือทรงเดิมนะครับ แต่เป็นคาร์บอน ตอนแรกใจก็อยากจะ wing ทรง เอฟ แอล ห้า หรือเป็นสไตล์ M Performance อะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยาก keep character ให้มันดู clean clean ก็เลยขอเป็น ducktail เดิมแล้วกัน ก็แค่นี้ก็ดูโอเคแล้วนะครับ สไตล์คันนี้ก็จะเป็นแบบสไตล์สปอร์ตนะครับ ล้อสีดำ body part สีดำตัดกับสีรถ แล้วก็คาลิปเปอร์เบรกเรามาว่าในจุดนี้ครับ ที่เราพูดกันในรถนะครับ ตอนนี้ก็ทำการถอดเบรก Endless Monoblock ขายรับประทานไปแล้ว <laughs> ด้วยความที่รถคันนี้นะครับ ก็ทุกวันนี้เราไม่ได้ใช้เองเนาะดังนั้นก็ขอลดลงหน่อยแล้วกันเพราะเบรกครึ่งล้านก็กลัวหลานๆดูแลไม่ไหวก็เลยจัดเป็นนี่เลยเบรก custom Cadillac ซี ที เอส วี หน้าหลัง ปั๊มของเราใช้เป็นปั๊มแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชิ้นงานของเราเนี่ยเป็นชิ้นงานคุณภาพที่ขึ้นชิ้นงานในไทยทั้งหมดนะครับย้ำอีกครั้งเรื่องเบรก custom นะเพื่อนๆเบรก custom จะมีขึ้นชิ้นงานในไทย และขึ้นชิ้นงานที่ประเทศจีนเบรก custom ไทยจะแพงกว่าเบรก custom จีน เพราะฉะนั้นเวลาเปรียบเทียบเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเฮ้ยเพิ่งเข้ามาดูแล้วเฮ้ยมันต่างกันยังไงนะครับสเปค diameter ต่างๆของเบรก custom ในไทยจะได้ detail และผิดเพี้ยนน้อยกว่า custom จากจีน แต่ราคานะครับจะสูงกว่า ถ้าเพื่อนๆใช้ราคาในการตัดสินใจ เพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเบรกจีนมันคุ้มค่าคุ้มราคากว่า ถ้าเพื่อนๆที่เคยใช้หรือเจอประสบการณ์นะครับจากการใช้งานเบรก custom จากประเทศจีนต้องบอกงี้ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเจอเรื่อง diameter ไม่ตรง การจับของคาลิปเปอร์ระยะ hub ต่างๆ ไม่ได้ center ไม่ได้ระยะ มันก็จะมี defect มีรายละเอียดที่จะต้องมานั่งแก้ไขกัน พี่ดิมก็เลยขอเลือกแบบเป็นเบรก custom ในไทยมาจำหน่ายแล้วกันนะคะด้วยประสบการณ์ที่เราได้ขายเบรกตรงนี้มาหลายปี การที่เพื่อนๆจ่ายเพิ่มหน่อยนึงแต่ว่าได้เบรกที่ใช้ในระยะยาวดี ใกล้เคียงกับเบรกแท้เบรกใหม่เราถือว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่าน่าจ่ายมากๆ เรื่องเบรกมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นคือใส่ใจรายละเอียดตรงนี้นิดนึงนะครับ ราคามันอาจจะมีส่วนสำคัญในการตัดสินใจซื้อครับ แต่ว่าเบรกที่ดีมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอครับเพื่อนๆซึ่งสำหรับเบรกของเรานะครับ เบรกหน้า หก pot หลัง สี่ pot พร้อมชุดไฟฟ้า ก็ใช้งบประมาณแสนปลายๆด้วยกันสำหรับเบรก full set แบบนี้ แล้วก็คันนี้ทำการ wrap เป็นฟิล์ม พี อี ที เนาะเป็นสีส้มราวานะครับมูลค่าการ wrap ก็ประมาณสัก ห้าหมื่น กว่าๆเบ็ดเสร็จคันนี้ก็ใช้งบประมาณในการตกแต่งนะครับครึ่งล้านอ่ะเดี๋ยวพี่ทีมจะสรุปไล่ราคาให้ฟังกันสำหรับล้อยางนะครับล้อ forged จากค่าย Mairaforged นะครับรัดยาง Bridgestone Adrenalin อาร์ อี ศูนย์ สี่ ก็ใช้งบประมาณ หกหมื่น ต้นๆนะครับโช้ค ไอ เอส อาร์ Best I มูลค่าประมาณ หกหมื่น แล้วก็ชุดกันชนหน้าหลัง สี่หมื่น กว่าๆชุดท่อไอเสียอีก สองหมื่น กว่าๆชุดบันไดข้างอีกประมาณหมื่นเศษเบรก Cadillac ซี ที เอส วี อีกงบประมาณแสนปลายๆและมูลค่าอีกประมาณสัก ห้าหมื่น หน่อยๆเนี่ยแหละเคาะดูแล้วกันก็ประมาณนี้ถ้ามีเบาะก็ตีสักกลมๆอีกประมาณสักแสนหน่อยๆเพื่อนๆแบบเฮ้ยอยากได้แนวแบบ ใส่ซิ่งจ๋าก็ใส่เบาะอีกคู่หนึ่งก็ใช้ประมาณบวกไปอีกประมาณสักหนึ่งแสนเศษๆนะครับหรือจะเป็นพวกวัดลงวัดรอบเราก็มีจัดจำหน่ายด้วยนะครับ อันนี้ยังไม่รวมนะฮะการจูนนะครับแล้วก็ไล่ข้างเครื่องจริงๆ เราก็มีนะ step ไล่ข้างเครื่อง อาจจะใช้งบประมาณขึ้นไปอีกนะฮะหลักหมื่นเนาะเพราะฉะนั้น step นี้คือ step street use คันนี้เป็นจูนอีกเล็กน้อย ก็แรงม้าอยู่ประมาณสัก สองร้อย กลางๆนะครับที่นี่รับจูนด้วยนะนะฮะอาจจะไม่ได้ออกตัวมากแต่จริงๆแล้วรับจูนด้วยนะครับเรามี tuner อยู่ในมือนะครับเป็นทีมที่เขาจูนรถแบบ step สามร้อย ม้าบวกนั่นแหละเพื่อนๆอยากจะแต่งแบบ step รอ step แรงที่นี่ก็จัดให้ได้จบๆสำหรับสาย Civic ครับชื่นชอบรถคันนี้ของพี่ดรีมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับอย่าลืมครับอยากจะแต่ง Civic ครับที่นี่เนี่ยเป็นอันดับต้นๆที่แต่ง Civic มาอย่างยาวนานและยังแต่งอยู่เสมอ ไม่ว่าจะงบประมาณย่อมเยาหรือจะงบประมาณบานปลายที่นี่จัดให้ได้หมดครบทุกงบประมาณครับผมฝากไว้ด้วยครับคิดแต่งเราคิดถึงเรสเปคสวัสดีครับ
Everything you took from me. Keep up, I'm too fast, I'm too fast. Push my foot up on that pedal, then I'm gone. Keep up on my track, on my track, boy, I got to keep my numbers going strong.